เลยละกัน
สร้างตัวใหม่ละ
สร้างหญิงดีกว่า
ผู้หญิงผู้ชายดูไม่ค่อยแตกต่างอะ
ขาวหน่อย เออ
เออ
ขาวหน่อย
อารมณ์อารมณ์เหมือนผู้ผู้ชายอวบๆที่มีนมอ่ะ
อา
มันมันก็ไม่มันก็ไม่น่าขึ้นขนาดนั้น
เออชีวิตจริงกูเคยเจอคนหนึ่งอวบๆแล้วคือนมแม่งใหญ่กว่าผู้หญิงอะไอ้เหี้ยนมเป็นเต้าอะตั้งเลยอะเป็นผู้ชายนะเว้ย
เราตั้งแบบเป็นสี่เหลี่ยมเหรอแบบพุ่งไปข้างหน้า
ไม่ ไม่ใช่ไหมครับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาบ้องนี่เหยียดไหมเออ ไปดอม
ไป เราไป มาถึงไป เราไปล่ากวางแล้วเอาเข่าปักเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปวิ่งต่อยมันซีเจเฮ้ยมึงจุ
ไอ้เหี้ย
หยงชุนดีวะ กูมาก่อน กูมาถึงก่อนกูได้ไงเนี่ย
เอ้า
แม่งเข้าก่อนโฮสไอ้เหี้ย
<laughs>
กูแม่งอะไร เออ เนี่ยถึงแล้วอ่ะ กูบอกกูถึงแล้ว
I have arrived
กูยังบินไม่ถึงเลย
โดนกู
เฮ้ยที่ที่ไหนอ่ะ
ต้นไม้โดนกูเตะไอ้เหี้ย พี่
ไอ้มึงจะพากูไปไหนออสเตรเลียเหรอคือข้างล่างกูได้ยินคนต่อยกันแล้วอ่ะไอสัตว์
พี่ไม่ช่วย เอ๊ะตัวเหี้ยอะไรอยากโดนกูเตะเหรอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ้าวชิบหายไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยมาแล้วว้าว
ไอ้สัตว์วิ่งไปกระทืบแม่งเลย ไอ้เหี้ยดำ
สวัสดีครับ
ข้างใกล้ๆกับไอ้นี่เลยว่ะ
เอาเอาไอสัตว์
อ๋อเย็ดไหม
อย่าลืมเปิดตำแหน่งกันด้วย
มึงเปิดดาบเลยด้วยอ่ะเฮีย
โอเคพี่
พี พี นี่มา
เออเปิดดาบไปเลยว่ะเออกดแท็บพี่แล้วกดเป็นดาบคู่ดาบไขว้อะไอ้ด้านขวา
มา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 
เออ
ทำไมอะทำไมอะมึงทำไมอะมึงเก่งมากไอสัตว์
มาดิเหี้ย ทำไมอะไอ้สัตว์ เก่งเหรอไอ้เหี้ย
ตีโดนกู
ตี
เฮ้ย
<laughs>
ตื่นตื่นตื่นเออดิ
อือเคาน์เตอร์โดนกูเตะเอ้ย อืมไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกู
<chuckles>
เฮ้ย
เออโดนอืม
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เออเออ
ถามว่า
เออเหี้ยเหี้ย
เอ้ยอ้า
มึงเล่นอะไรกัน
วเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยมามามาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้เล่นอะไรกันนะพี่ภูมิใช่ไหม
ไอ้เขามีอาวุธ
เออ
เขามีอาวุธไอ้เหี้ยได้เปรียบไอ้
เอ้ยปิดไม่ได้อ่ะอ๋อปิดแล้วปิดแล้ว
มึงเล่นอะไรกันฮะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
มึงเล่นอะไรกัน มึงมานี่ดิ
ไอ้ ไอ้ไฟลุกไฟลุก
คนไฟลุกคนไฟลุกใครดูเปล่าไฟฟอสไฟฟอส
ไอ้
ไม่เลยสัส พอพอพอปิด
ไอ้เหี้ยเรื่องเลยสิบสามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตาย หมู
เอาไง เรา เราสำรวจเกาะก่อนไหม
ตำรวจตรงนั้นได้
เฮ้ย เดี๋ยวนะแต่ว่ากว่า
หัว อ้าช่วยด้วยจากหมูจะฆ่ากู
กว่าจะ เฮ้ย ของดี ของดีหมูอ่ะ เอาหนังมา คัมมอน อุ๊ย
ชนตีนเอาเยี่ยมมาตายก่อน
ไม่มีอาหารวะหากินน่ะเลือดไม่รี
ดีแล้ว นี่ไงราสเบอร์รี่ไง มีแค่ราสเบอร์รี่ไง
มันก่อนก่อนได้ของต้องก่อนได้ของต้องทำไง
อ๋อ
เออ
ก่อนได้ของต้องทำไง
เตะออกแม่งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ย เหี้ยโหดด้วย
เดินเข้าไปเตะแบบไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ของกินอยู่ไหนวะไอ้ที่แถวนี้ไม่มีให้เก็บเลย
เฮ้ยผมเนี่ยอยู่แปดอันอ่ะก่อนได้ของต้องทำไง
ไม่กูกูไม่สนมึงกูช่างแม่ง
กดเทคออได้
ไม่รู้ตัวโดนหมูแตก
โอ้ยภูมิเย็ดตูดเลยดิ
โหดมากกูบอกเลย
เย็ดกวางคิดดู
หมูไอ้สัส
เอาเย็ดหมูด้วยโอ้โห
มึงไม่รู้ซะแล้วกูเนี่ย Don't Starve
นักเย็ดหมู
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมันตุยหลังกู
นอกจากเย็ดหมูแล้วยังโดนหมูเย็ดด้วย เฮ้ยผมเจอที่เปิดกวางอยู่ที่
ใช่เหรอ
ใช่ นี่อยู่ไกลมาก
เห็ดแดงก็เจอก็เก็บเก็บไว้นะของดี
มีกวาง
ไปทำอาหาร
ได้เลย ได้เลย
เพราะว่าตอนหลังแล้วแม่ง
เฮ้ยกวางมึง vision มึงไกลยังวะเฮียมึงออกอะไรสแกนเหรอ
อืม <chuckles>
<laughs> ปักหวาดไว้เหี้ย
เฮียเอ้ยโอ้อยู่เป็นเมตรแม่งเห็นกูแล้ว
กวางแม่งระยะมองเห็นไกลจริงไอ้เหี้ย
ไกลมาก
จะมืดเลยนี่หว่าเย็นแล้วเนี่ย
จะดำแล้ว
ใช่แล้วกูยังอยู่ Black Forest อยู่เลยเอา
เฮ้ยแก๊งหมูเจอแก๊งหมู เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมหมูมันมีสองขาวะ
เอ้ยตรงนี้แร่ทินปะเนี่ยไม่ใช่ ไหนวะ
ลองเดินไปดูเลยเนี่ยเป็น Black Forest ก็ย่อม
ตรงที่พี่อยู่นี่คือไกลชิบหายเลย
เออเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อุ้ยว่ะ
เนี่ยคือ
เอ้า ไอ้เหี้ยแม่ง
อะไร
ตามมาปาหินใส่หน้ากู
นะ
ตายเหรอ
ตาย
<chuckles>
แม่งวิ่งมาเป็นเมตรมาปาหินใส่กูอีสัตว์แล้วกูดูแมปอยู่
ร้อย เปิดบ้าน วางต้นเกมของดีนะ
แล้วมึงมาสร้างอยู่ตรงนี้เลยนะโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
<laughs>
โอ๊ยเดี๋ยวนะกูติดไฟอยู่แล้วมันขึ้นว่ากู feel you feel cold
เออ <chuckles>
<laughs>
ไอ้เออไอ้เหี้ยอาร์ตบอกเฮ้ยมึงตั้งไฟแคมป์ไฟตรงนี้แล้วมันก็เดินไปเหยียบไฟแล้วมันก็โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยเกม
<chuckles>
สรุปจะสร้างที่พักตรงไหนดีเอาแค่ว่านอน
เออ
เนี่ยพี่แม่ง
เอาแค่
แม่งตั้งอยู่หน้าหลุมบอสเลยอะ
เติมไว้อะ
เออ <chuckles>
ไม่มีความเกรงใจเลยไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละถูกแล้วทำถูกแล้ว
อ่ะไม่ติดไฟ
มึงเอามึงอีกนะมึงถือ
ไม่ใช่ อ๋อผิดด้านผิดด้าน
<laughs>
โอ้แม่งตีแรงกว่าตีแรงกว่าขวาดิ
เออ จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยตีแรงกว่าควายจริงเหรอ
เออ
ธาตุไฟตีแรงกว่า
ไอ้เหี้ยที่หลังครับทอดตีไม่งกูมีทอดอยู่สามอันในตัว
ไอ้ภูมิตรงนั้นมีกวางอะ
เนี่ย
นู่นนู่น เห็นปะ ในเหี้ยนี่โคตรอร่อยนะ
เออ
เนื้อเหรอต้นเกมมันดีนะกลางเกมก็
พี่ภูมิ
<chuckles>
มึงหันไปดู
ฮะอะไร ฮะ อะไร ไหน
กูเพิ่งสร้าง
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร มึงก็ทำไปอ่ะกูก็เอาออกมาแล้ว
อ่ะกูเอาออกแล้วไอ้สัตว์เอาเอาตรงนู้นเอาตรงนู้นเอาตรงนู้น
เออ <chuckles> วาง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 ตรงกลางเออ
ทำบ้าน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 เดี๋ยวกูทำบ้านให้
ต้องปิดหน่อยนะ โอ้โหสัตว์จะทำเหี้ยอะไรตรงนี้
<coughs> ฟลินต์ไปไหนหมดวะ
มันบอกว่าไอ้นี่เกินไปอาร์ต มันเปิดกว้างเกินไป
แล้วบอกกูทำไมกูช่วยอะไรได้วะ
บ้านมันบ้านมันโล่ง
แล้วมึงไม่ทำให้มันใช้ได้แล้ว
บ้านโล่ง จริงไอ้พวกโทฟี่อะไรพวกนี้จะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนกออกไปดิ รำคาญไอ้เหี้ย
กดคุยกับมันดิ
แม่งผมทำอะไรแม่งก็บินลงมาแม่งต้องกดคุยเรื่อยๆเลย
เออกดคุยมันก็หายไป ไม่ก็กดตีใส่มันทิ้ง
โอ้ยเดี๋ยวมันจะโดนบาดเลย
<chuckles> อาร์ตข้างหลัง
อะไรมันโอ้ยเหี้ย เออนี่โดน ไอ้ภูมิซอยแปดโดนนักเลงแทงเลยปกติไม่ใช้มีดแทงเลย
ไอ้คุย
<laughs> เฮ้ยได้แล้วได้บ้านแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
เหมือนคอกมากกว่าตอนนี้ จะอยู่ได้คนเดียวนะ
เอ้ย
เดี๋ยวนะกูเห็นแล้วแวบๆไอ้สัตว์
<laughs> ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับโอ้โหนี่เรา
ชื่ออะไรตัวละครชื่ออะไรวะ
อันนี้ โฮมสเตย์ควยดำ
อ๋อ
<chuckles>
เอสต้องมีเอสเหรอ
ใช่ต้องมีเอสควยอะไร
เฮีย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 
เราเรียกว่าบ้านได้เหรอวะเนี่ย
ได้พี่อันนี้โฮมสเตย์โฮมสเตย์
แล้วอะไรมันอยู่
อันนี้ศาลเจ้าพี่เอาไว้ไหว้พระก่อนก่อนสู้รบทำไมศาลเจ้ากูแหว่งมาครึ่งวันหนึ่ง
โอ้โห แกงแกงแกงกดบอสเลยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึมเรียบร้อยออกแน่นอน
<chuckles>
กดออกกันอะถ้าบอสตายบอกด้วย
ทำทำทำกระต๊อบไว้มั่งดีกว่าเว้ย
อ๋อทำโฮมสเตย์คนคนละอันละ
และไอ้ข้างหลังกูคือเฮียอะไร
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยหนึ่งดาวไอ้เหี้ยช่วยด้วย
ไหนมานี่ดิ
โอ้โหตัวแดงเลยพี่เดฮัก งอ เอาเปล่าเอาเปล่า กระทาไฟ
ครับ กูครับถอนแป๊บนึง เอาเอาเดินมาหวดกูเฉยอ้าวกูไม่ใช่คนตีมึง
กระทาไฟ
หวดกูหวดกูจะแพรรี่มึง
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันยิกยักเว้ย
เหลี่ยมไอ้สัตว์มึงเหลี่ยมเหรอ กลัวไฟ
เอาเอามึงยังไงมึงยังไงเนี่ย
เราก็ทำได้แค่หวดไฟมัน หวดเข้าไป
ไอ้ไอ้ตัวนี้ เอ ไอ มันยังไงวะ
หวดเข้าไป ไม่มันกลัวไฟ ก็วิ่งอย่างเดียวอะทำอะไรไม่ได้
ว้าเป็นศพ
เออ แล้วแล้วคือจะทำอยู่ตรงนี้เลยจริงๆเหรอ
เออแบบไอ้นี่ไงพี่แบบเอ่อชั่วคราวชั่วคราว
สู้เลยไหมล่ะ
ชั่วคราวใช่ไหมอ่าได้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 เดี๋ยว
ใช่
ทำมากดีกว่า
เอาเอาให้มันรอดอะ
นี้แล้วกัน พื้น แล้วแพง
เนียนไปกับหญ้า
แพง
เหมือนโฮมสเตย์จริงๆนะ
ไอ้เหี้ยไม้หมดไอ้สัส ภูมิพร้อมยังกับ
พร้อมแล้วพี่เดี๋ยว
กวางออกมาแล้วนะ
ขอกลับบ้าน
พร้อมแล้วพี่เดี๋ยวกด เอ็ม ดูนั่นอยู่นู่นน่ะ
<chuckles>
กวางออกมาแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อืม
ตัดไม้อยู่ ตัดไม้อยู่ดีมีสายฟ้าผ่าลงหัวนะฮาเลย
เอออยู่ดีซึม โอ้
เกิดใหม่ที่บ้านพักไอ้เหี้ย
บอสมาจากไหน สัตว์มาตรงนี้ ตัดมา เออในขณะที่กูตัดอยู่มึงก็วิ่งเข้ามาเฉี่ยวขวานกูเองแล้วกันไอ้สัตว์ อือ แค่นั้นอ่ะ
นี่พี่โคตรเท่ดู
นะอะไร
ทำเป็นแบบเนี้ย แบบเหมือนเหมือนทางเดิน
<laughs> พี่ป่าโคตรเธอไหว
นี่ทำเป็นทางเดินโคตรเท่
อะไรวะ
พี่ป่ามาดูที่บ้านเนี่ยมีโฮมสเตย์สามหลังแล้วอะ
เออต้องอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
เหี้ยเหมือนห้องน้ำ
เออใช่เหมือนโคตรเหมือนห้อง
เหมือนไอ้ไอ้นี่ไงไอ้เชรกอ่ะไอ้นี่มันออกมาจากใน trailer อ่ะนี่มันถีบประตูอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วอันไหนหลังไหนของกูเนี่ย อ๋ออันนี้ข้างกองไฟเนี่ยของกูแน่นอน
หนังหมูแปดอันเลยเหรอมีห้า
มีสามเออขอขอขอมามา สามมันสามมัน
ก่อนก่อนเอาพี่พูดจะไปรู้อะไรเงี้ย
<chuckles>
ทำไมที่ตัวกูไม่มีหนังหมูเลยวะ
เป็นเหี้ยอะไร
<laughs> ไอ้สัสไอ้สัส
ยื่นมือจะไปแตะขอบฟ้า แต่เมื่อเธอจะไม่เข้าใจ เออกล่องจะเปิด
<laughs> กูเรียกแม่งเลยไอ้สัส
เฮ้ย
เออ
เอ้ยมันถือสองอันได้ปะ
เนื้อกวาง กูย่างเนื้อกวางก่อนดีกว่า
เอ้ยมันถือสองอันไม่ได้ถือสองอันได้โคตรเท่อะ
อะไร
ไอ้ไฟอะเออถือสองอันอะเคยดูเปล่าใช้ด้วยชาแมนในดอทอะ
ฮอตเหรอ
ใครมันทำที่ย่างอย่างนี้วะ
เอ้า
ข้างๆเลย
<chuckles>
มีอยู่สามคนไม่ต้องถามเลยใคร
ทำทั้งทีมทำให้มันคุ้มๆหน่อยดิ
<laughs>
เอาตรงละไอเดี๋ยวดำแล้วดำแล้ว
เนี่ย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 มึงทำทั้งทีมมึงทำอย่างนี้
เอาเอา
โอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือตระกูลเหี้ยเนี่ยตำรวจมึงต้องผ่านไฟมาสักรอบหนึ่งอะไม่งั้นไม่ใช่เผ่านี้ โดนอีกแล้วล่ะ
สักพักไอ้เหี้ยหลุมเด้งไอ้สัส
อืม
อุ้ยเอาว่ะ
พร้อมยังไง
เอาเลยพี่เอาเลย
โบกแม่งโบกแม่ง
โอ้
มาแล้ว
นี่ดาบคู่กูคิริโตะ
อืม เกิดตรงนี้เกิดตรงนี้เกิดตรงนี้ เกิดตรงนี้ เกิดมาปุ๊บนะกูจะเอากูจะกระโดดเฉาะหลังมึงก่อนเลย
โอ้โห punch
อืม
ว้ายเลงกู โอ้
punch
อืออืออือ
ยิงหัว punch
อือหลบ
เอาไปไหนไปไหน
ยิงยิงยิงหุ้ยธนูยิงแรงมาก
เอาตัว ซึม
อู้ กระจอก
punch
กูกินเนื้อมาแล้ว เออมัน drop มัน
อืม
drop เนื้อไหม <laughs> น่าจะกินได้หลายวันเลยตัวนี้ วางไฟลุก
โอ้ยตกไฟลุก ใช่ สู้กับบอสกวางต้องเอากระบองนี่แหละกระบองไฟอ้วก
โดนกู
เห็นกูถือกระบองไฟล่อหน่อยแหมจะเล่นกูไอ้สัตว์นะนั่นนั่นนั่น
เอาเอาเอาเนี่ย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 ไม่ได้แดกอุ้ย
เหี้ย อืม
เฮ้ยมันจะเอา carry อุ้ย
เอดีซีเอ
เดี๋ยวแครี่
ดี ซี กูแม่งยิงชิวเลย
<chuckles> เนี่ยกูห้าวแล้วอืมอืม
โดนซีซี
เฮ้ย
อืม
อีกไหนอีกไหน
อืมอืม
เหี้ยอีกแล้วเออ
อีกไหนอีกไหน
ตัดคิวตัดคิว
โอ้โห
ไอ้ที่กูสู้วอลลีแบร์อยู่ไม่ได้เหี้ย
กูก็ต้องเป็นแบรนด์ กูกูก็ต้องเป็นแบรนด์แหละจังหวะนี้เออ
อืม
โอ้ยหันไว้ไวเลยเหี้ย
อืม อืม
เรียบร้อย carry โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยช็อตช็อตช็อต
มันเอามันเอาอิเล็กโตมาด้วยว่ะเหี้ย
อุ้ยแครี่ เหี้ยเหี้ยเหี้ยเดี๋ยว
ตีสามทีติดนะเว้ย
กระบองแตกกระบองแตก
อืม มันกดกิ้งไงวะ
เปรอะ
เอ่อ spacebar
spacebar เป็นโดด
คลิกขวา spacebar
อู้หน้าทิมเลยอะ
ไอ้เหี้ยร่วงเลย
You feel cold
กูถือคบเพลิงอยู่นะแต่กูหนาว
เอ๊ อ๋ออยู่ใคร
เดี๋ยวพี่